บอมบี้ตื่นเร็ว เอ๊ะมานอนทำไมตรงสนามหญ้าเทียมมาเนี่ย แกเสร็จแน่บอมบี้ชอบแกล้งคนอื่นดีนักเหรอถึงเวลาฉันเอาคืนแล้วนี่ฉันดึง ลาก่อนบอมบี้
โอ้ยโอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลย นอนดีกว่าฉัน แม่แม่อย่าตีหนูแม่อย่าตีหนูหนูเจ็บ
เฮ้ยบอมบี้ บอมบี้มานอนทำไมตรงสนามหญ้าเทียมมาเนี่ยบอมบี้ตื่นเร็ว เอ๊ะไม่ตื่นเหรอ เห็นเทีย จะต้องแกล้งซะแล้ว แกเสร็จแน่บอมบี้ชอบแกล้งคนอื่นดีนักเหรอถึงเวลาฉันเอาคืนแล้ว <laughs> นี่แหละ วันพิพากษาของแกน่ะมาถึงแล้วแค่ฉันดึงอันนี้ มันก็โยกขึ้นไปสูงๆแล้วปล่อยมือ แกก็จะตายนี่ฉันดึง ถ้าปล่อยอ่ะ แกก็จะตายลาก่อนบอมบี้
โอ้ยโอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> สมน้ำหน้าบอมบี้ไอเด็กเกเร
โอ้ยขาฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยปอปิ๊กทำอะไรเพื่อนอ่ะ
เอา ก็ว่าเขาอ่ะ แกล้งพวกนายไม่ใช่เหรอฉันก็เลยอ่ะจัดการเอาคืนให้พวกนายไงไม่ดีหรือไง
ดีเพื่อน
เฮ้ยน็อตหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ดีนายทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะปอเป็ก เขาแกล้งพวกเราอ่ะแต่นายอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาเขาถึงตายแบบนี้
ถ้าลูกเหล็กอ่ะลงมาทับหัวเนี่ยเขาเสียชีวิตได้เลยนะปอเป็กชีวิตคนทั้งคนน่ะ นายเอามาเล่นแบบนี้เหรอ
ฉันเข้าใจแล้ว ที่ฉันน่ะทำเพื่อนแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีบอมบี้ฉันขอโทษนะไปไป ฉันจะพานายไปหาหมอ
ลุกเร็วบอมบี้
ไปไป
ไปไปพวกเรา
ไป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  ไปไป